ครับผมและตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับ บ่อตกปลานะครับผมเรานำชุดเครื่องชั่งปลานะครับ มาส่งให้ หน้าไซต์งานนะครับผมชุดนี้ เครื่องชั่งแท่นชั่งเนี่ย150กิโลนะครับ พิกัด100ถึง150กิโลครับ รุ่น Nova-E นะครับผมกับ จอ scoreboard ตัวเลข16นิ้วครับผม นี่บ่อตกปลาอยู่ตรงนี้เลยนะครับที่อ่างทองนะครับ หน้าไซต์งานตรงนี้ เดี๋ยวไปวางไปติดตั้งไป train ลูกค้ากันเลยครับ ถ้าไม่มีน้ำหนักก็จะโชว์เวลา นี้ ส่วนตัวเครื่องเองก็ เปิดเครื่องขึ้นมาได้เลยครับกดตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นว่า Animal On ก็คือโปรแกรมชั่งน้ำหนักทำงานอยู่ แล้วก็ Enter พอได้น้ำหนัก มันก็จะ กระพริบตรงนี้ ตรงนี้เป็น แบบนี้ เราไม่เคยทำขายให้ลูกค้าลูกค้าถามบ่อย เราก็ไม่
ช่างทำมาพับโอ้โห หลายวันก็จะเสร็จ
ตัวนี้นะ ครับตรงนี้ชุดชั่งปลานะครับ Nova-E นะครับแล้วก็จอแสดงน้ำหนัก
ตรงไหนครับ
ขนาด16 นิ้วนะครับ ส่งมอบให้กับเฮียนุกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับที่ Victory Fishing Park นะครับที่อ่างทองนะฮะ ครับหวังว่าเดี๋ยวเรื่องของเรื่องคือเดี๋ยวเป็นภาระเฮียนุกนะครับจะต้องไปติดจอไว้ท้ายบ่อนะครับผมซึ่งบ่อนี้ก็จะยาว120 เมตรนะครับเดี๋ยวเฮียจะ ส่งผลงานมาอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็มาเติมในคลิปแล้วก็เดี๋ยวลง YouTube ให้ดูนะครับผมที่ Channel Kilothai นะครับโอเควันนี้ เซตนี้น่าจะโอเคเนาะครับเนาะเนี่ยก็คือตรงโจทย์นะ
โอเคครับ ตรงโจทย์ครับตรงโจทย์
ก็คือปรับ speed ที่หน้าจอได้แล้วก็ จอแสดงผลก็เป็น scoreboard ตัวเลข 16 นิ้วจริงๆมันสูงกว่า 16 นิ้วนะครับแต่ผมบอก 16 นิ้วนั่นแหละผมคิดว่าน่าจะ 18 <laughs> ประมาณ
ได้
18 นิ้วนะฮะ
ครับ
โอเคครับผมยังไงก็ขอบคุณเฮียนุกมากครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับที่ รับตัวเครื่องชั่งปลานะครับผมบ่อตกปลานะฮะบ่อไหนที่แข่งปลานะครับทั่วประเทศนะครับสนใจเครื่องชั่งบ่อตกปลานะครับติดต่อกิโลไทยได้นะครับผมวันนี้ ผมกับเฮียนุก
ครับ ครับ
ไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย